อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ดีน สมิธผู้จัดการทีมชั่วคราวของเลสเตอร์ยืนยันไม่เคยสงสัยในความมุ่งมั่นของยูริเตเลมองแม้กองกลางทีมชาติเบลเยียมกำลังจะหมดสัญญาในเดือนหน้า ตีเลมองเหลือสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นแม้สโมสรมีความพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่มาตลอด สอง ปีที่ผ่านมาแต่ไม่ประสบความสำเร็จ และตอนนี้ต้องก้มหน้ายอมรับการสูญเสีย ผมพอใจกับความมุ่งมั่นของเขาผมไม่เคยเห็นอะไรเลยนอกจากความมุ่งมั่นของนักเตะทั้งในสนามซ้อมและในสนามแข่งจริง คุณต้องจำเกมแรกของเราที่เจอกับแมนซิตี้เขากลับมาจากการบาดเจ็บหลังพักไป ห้าหรือหก สัปดาห์แต่มุ่งมั่นตั้งใจจะเรียกความฟิตตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อลงเล่นเกมนั้น เขามีคุณสมบัติที่เราต้องการในทีมผมเป็นคนที่อ่านใจคนเก่ง และทันทีที่ได้พบกับยูริคุณรู้ได้เลยว่าฟุตบอลมีความหมายกับเขาอย่างมากเช่นเดียวกับชากราโซยุนซู รอยคีนอดีตกองกลางระดับตำนานของแมนยูไนเต็ดไม่ได้มองจอร์แดนพิกฟอร์ดและด่านมือหนึ่งของเอเวอร์ตันว่าเป็นผู้รักษาประตูดีหรือเป็นแข้งชั้นนำแต่อย่างใด เอเวอร์ตันถูกแมนซิตี้บุกมาถล่มถึงกูดิสันพาร์ค สามศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากสองประตูของอินคายกูโดกันและเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทำให้ทีมยังมี สามสิบสอง แต้มเท่านั้น นำหน้าลีดยูไนเต็ดที่อยู่ในโซนสีแดงแค่แต้มเดียวในขณะที่เหลือสองนัดสุดท้ายของฤดูกาล ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพิกฟอร์ดกำลังจะย้ายทีมหากท้ายที่สุดแล้วสโมสรต้องตกชั้น ในขณะที่ปีศาจแดงกำลังมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ที่มีข่าวพัวพันกันอยู่แต่คีนไม่ได้มองว่าพิกฟอร์ดเป็นนายทวารระดับชั้นนำอะไร พิกฟอร์ดในตำแหน่งผู้รักษาประตู พระเจ้าเขาดูตัวเล็กเกินไปตรงตำแหน่งนั้นไม่มีการสปริงตัวเขาไม่ใช่คนที่ฝากความหวังได้ ไมก้าริชาร์ดบอกก่อนเกมว่าเขาคือผู้รักษาประตูระดับท็อปแต่ไม่ใช่ โรเบโต เดอซาบี้นายใหญ่ของไบรตันยอมรับทีมอาจจะเสียมอเซส ไคเซโดกับเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์สองกองกลางคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ สองมิดฟิลด์คนดังตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ฟุตบอลโลกเรื่อยมาจนถึงฟอร์มกับสโมสรในซีซั่นนี้ ล่าสุดเพิ่งช่วยทีมบุกถล่มอาร์เซนอลถึงบ้าน สามศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังพาทีมชนะที่เอมิเรตสเตเดียมเดซาบี้กล่าวว่า เราอาจจะเสียผู้เล่นบางคนไปอาจเป็นไคเซโดหรืออาจจะเป็นแม็กอลิสเตอร์เราต้องดึงผู้เล่นคนอื่น ส่วนมิโตมะกับเอสตูปิยานทั้งคู่ต้องการอยู่กับเรา ผมไม่รู้ว่าพวกเขาพร้อมจะเล่นเกมใหญ่หรือไม่คุณต้องเตรียมพร้อมและสามารถเสนอโอกาสให้พวกเขาในการพัฒนา ปัจจุบันไบรตันรั้งอันดับ หก ของตารางมี ห้าสิบแปด คะแนนจาก สามสิบสี่ นัดเกมถัดไปจะไปเยือนนิวคาสเซิลในวันพฤหัสนี้ โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดกล่าวยกย่องลูกทีมโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ แม้ไม่มีไอแวนโทนี่หัวหอกตัวเก่งก็ตาม เบรนท์ฟอร์ดขยับไประดับ เก้า ของตารางด้วยการมี ห้าสิบสาม คะแนน เปิดรังเอาชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ในเกมที่ไอแวนโทนี่ดาวซัลโวของทีมไม่มีชื่อเนื่องจากบาดเจ็บแฮมสตริง เป็นชัยชนะ สองศูนย์ ที่น่าประทับใจสุดๆ ในช่วงเวลานานมากๆที่ผมเคยเห็น เราเหนือกว่าชัดเจนในทุกจุด เราน่าจะยิงได้อีกอย่างน้อย สอง ประตู ผมพอใจสุดๆกับฟอร์มการเล่น มันเป็นความหวังที่ดีมากๆ ที่เราได้เห็นฟอร์มการเล่นนี้ กับการไม่มีไอแวนโทนี่ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญสำหรับเรา แต่เราต้องการ สิบเอ็ด ผู้เล่นไม่ใช่เพียงคนเดียว ส่วนโอกาสหายเจ็บกลับมานัดต่อไปของหัวหอกโตเก่ง แฟรงค์กล่าวว่า มีโอกาสที่เขาจะฟิตทันสำหรับเกมกับท็อตแนมในวันเสาร์นี้ รอยฮอดสันผู้จัดการทีมชั่วคราวของคริสตัลพาเลซมองว่าไมเคิลอูริเซ่และเอเบเรซี่เอเช่สองตัวรุกจะลดความบอบช้ำจากการสูญเสียวิลฟรีดซาฮา ฮอดสันเข้ามาคุมทีมคริสตัลพาเลซเป็นการชั่วคราว หลังจากสโมสรปลดพาทริกเวล่าออกจากตำแหน่ง และตอนนี้คริสตัลพาเลซรับประกันการอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกได้แล้ว โค้ชวัย เจ็ดสิบห้า ปีถูกถามถึงอนาคตของสโมสรที่จะไม่มีซาฮา ที่จะหมดสัญญาอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งเขาเชื่อว่าทีมจะถูกแทนที่ด้วยโอลิเซ่และเอเช่ได้อย่างไม่มีปัญหา มันเป็นคำถามสำหรับสโมสรมากกว่า ผมคิดว่าเราพึ่งพาวิฟมานานแล้ว อย่างน้อยก็ผมที่เคยคุมทีมมา สี่ ปี และพึ่งพาวิฟ สิ่งที่เขาทำให้เรา มันมีประโยชน์อย่างมาก